จากสภาพความเป็นจริงของมนุษย์
อืม
จากสภาพความเป็นจริงของสังคมโลกที่เป็นอารยะ ที่เขายอมรับกัน
ค่ะ
เหล่านี้ใช่ก่อน
อืม
คือถ้า ไปร่างโดยคิดว่าจะต้องร่างเพื่อให้คนดี นะเข้ามาปกครองประเทศอย่างมากมายแล้วกันคนไม่ดีออกไปให้หมด
อืม ค่ะ
แบบนี้เนี่ยนะ
ค่ะ
ผมก็ไม่รู้ว่าใครไปแยกแยะได้บ้าง
อ่า
ว่าใครดีใครไม่ดี
ค่ะ
แล้วในคำว่าเป็นคนดีเนี่ยมันดีทุกเรื่องเลยเหรอครับ
อืม
ในคำว่าเป็นคนชั่วเนี่ยมันชั่วทุกอย่าง
ค่ะ
มนุษย์มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอ
อืม
มันมีคนที่ดีพร้อม ทุกกระเบียดนิ้ว
ค่ะ
ตั้งแต่หัวจรดเท้าหรือมันมีคนชั่วบริสุทธิ์ จริงๆหรือเปล่า หรือแท้ที่จริงแล้วมนุษย์เรามันก็คละเคล้าปนกัน
ค่ะ
เป็นสิ่งมีชีวิตที่เอาละครับประเสริฐกว่าสัตว์เดรัจฉานคิดอ่านเองได้มีอารมณ์ความรู้สึกมีพัฒนาการที่ยอดเยี่ยม
ค่ะ อืม
แต่ว่าในด้านมืด ของมนุษย์ของตัวคนเนี่ย ผมว่ามันก็มีอยู่ครบถ้วนนะฮะ ดังนั้น ถ้าเชื่อแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
ตัวกฎกติกาที่จะออกมาเนี่ยมันก็ต้องยอมรับ
อืม
หรือรับใช้ต่อหลักการที่เป็นจริงเช่นนี้
ค่ะ
ก็เห็นสมชายแสวงการที่เป็นสนช.ก็ไปขึ้นอภิปรายที่สภาบอกว่า
ค่ะ
ต่อไปนี้นี่เราเสียหายมามากแล้วบ้านเมืองเพราะนั้นกติกาที่จะออกมาเนี่ยจะต้องกันไม่ให้คนกลุ่มเดิมเข้าสู่อำนาจได้โดยเด็ดขาด
ค่ะ อืม
เนี่ยฮะ อาจารย์บวรศักดิ์ครับ ถ้าเอาวิธีคิดแบบนี้
ค่ะ
เป็นวิธีคิดในการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย
อืม
แล้วมันจะไปรอดไหมฮะ
ค่ะ
คือ อย่างคุณสมชายเนี่ยก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ผมอยากจะให้คสช.เอาไปปรับทัศนคติใช่บ้าง
ค่ะ
และอีกหลายคนนะครับในกรรมาธิการยกร่างในสปช.ในสนช.ด้วยเนี่ย
อืม
เอาไปเถอะครับ จะไปเอาไป3 วัน 5 วัน
ค่ะ
หรือจะเอาไปคุยแล้วกลับแบบนักศึกษาก็แล้วแต่
อืม
แต่ถ้าไม่ปรับทัศนคติคนพวกนี้นะ ไม่มีอะไรเป็นเครื่องประกันความมั่นใจให้ประชาชนนะครับ
ค่ะ
ว่ารัฐธรรมนูญหรือการปฏิรูปที่ออกมาเนี่ย
อืม
มันจะนำประเทศไทยไปข้างหน้า ได้จริงๆคุณสมชายและคณะอดีต40
ค่ะ
สวเนี่ยนะ ก็มีหน้าที่เที่ยวนั่งพูดอยู่แบบนี้
อืม
คนกลุ่มเดิมมันเป็นคนไม่ดี ให้มันเข้าสู่อำนาจไม่ได้
อืม
แต่ว่าคนกลุ่มเดิมที่คุณสมชายว่าเนี่ยเวลาเข้าสู่อำนาจเนี่ยผ่านการตัดสินใจของประชาชนทุกทีนะครับ
ค่ะ
ทุกครั้งเลย
อืม
แต่คนแบบคุณสมชายและพวกนั่นเนี่ยเวลาเข้ามานั่งมากินเงินเดือนมากินสวัสดิการอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ
ไม่เคยผ่านการตัดสินใจของประชาชนสักทีหนึ่ง
ค่ะ
พอเขายึดอำนาจพวกนี้ก็เข้ามามีตำแหน่ง แล้วก็เข้ามาแสดงโอ้โหบทบาทบารมี
ค่ะ
ความเป็นคนดีเหยียบย่ำ
อืม
รัฐบาลที่ถูกยึดอำนาจไป
ค่ะ
ก็เอากันอย่างนี้ฮะ
อื
เอาวันก่อนผมเห็น หนังสือคำสั่งของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ค่ะ
ผมเกือบเป็นลม ก็ท่านอธิการดร.สมคิดเลิศไพฑูรย์
อ๋อค่ะ
ท่านเป็นสนช.ด้วยนะครับ
ค่ะ
และผมมั่นใจว่าท่านรับเงินเดือนสองทางอยู่
อธิการด้วย
ครับเงินเดือนอธิการเงินเดือนสนช.
อืม
ครบถ้วนสวัสดิการเพียบ
ค่ะ
ท่านแทงหนังสือตั้งดร.นครินทร์เมฆไตรรัตน์รักษาการแทนช่วงที่ท่านไม่อยู่
อ๋อ
ท่านไม่อยู่เพราะท่านเดินทางไปปฏิบัติราชการที่ประเทศอังกฤษ
อ๋อ
วันที่ 21 ถึง 24 พฤศจิกา เนี่ยนะ
ค่ะ
คือไปดูบอลอังกฤษ
อืม
เพื่อนำประสบการณ์ที่ได้เนี่ย
ค่ะ
กลับมาพัฒนาฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ในประเทศไทย
อ๋อไปดูงานนะคะ
ปฏิบัติราชการ
ปฏิบัติราชการ
หนังสือนั้นเป็นหนังสือราชการ
ค่ะ
แล้วระบุชัดว่าไปราชการ
อืม
หาเนี่ยฮะ
ค่ะ
แล้วแบบนี้แหละครับเป็น อธิบายว่าเป็นคนดีได้ไหมคนดีที่
ใช้งบหลวง
อาจารย์บวรศักดิ์บอกว่าจะต้องให้มีคนดีๆเนี่ยเขาเข้ามาใช้รัฐธรรมนูญ
อืม ค่ะ
หรือพวกบรรดาสวสรรหา บรรดาชาวนกหวีดหลายท่านที่เข้าไปนั่งอยู่นั่นนะ
ค่ะ อืม
บอกว่าจะต้องกันในพวกกลุ่มเดิมออกไป แล้วเอาคนดีเข้ามา
ค่ะ
ทีนี้ใครเข้ามาเป็นสนชเนี่ยผมก็ต้องสันนิษฐานไว้ก่อนว่าต้องเป็นคนดีอะ
ค่ะ
คสช.เขาถึงตั้ง
อืม
แต่ว่าวิธีการแบบคนดีเนี่ยเขาทำอย่างนี้ได้ฮะ
ค่ะ
คือผมก็ไม่ได้ไปบอกว่าดร.สมคิดชั่วนะครับ แต่ผมมึนนะฮะ ว่าเดี๋ยวนี้การจัดกีฬาฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์เนี่ย
อินเตอร์ต้องเอาต่างชาติมาอิงขนาดนั้นเชียวหรือ
ต้องระดับอธิการเนี่ยต้องไปดูงานนะ
ไปดูเองด้วย
จริงๆไม่ผมสันนิษฐานว่าไปดูแมนยูกับอาร์เซนอล
<laughs>
เอาจริงๆฮะ
ดูเมืองไทยก็ได้นะคะ
ก็ขอถ่ายทอดสด
อ๋อ
แล้วพูดก็พูดเถอะ
ค่ะ
ถ้าบอกกันถึงกีฬาฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์เนี่ยนะ เราเนี่ยไม่ต้องไปดูงานที่ไหนฟุตบอลประเทศอื่นเนี่ยต้องมาดูงาน เพราะว่าฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์เขามีพาเหรดล้อเลียนการเมือง
แปลอักษร
เขามีหลายอย่างที่เป็นความสวยงาม
ค่ะ
บอลอังกฤษไม่มีเตะ90 นาทีเหมือนกันนะจุฬากับธรรมศาสตร์ก็เตะกัน90 นาทีเลี้ยวภูลกับอาร์เซนอลที่อาจารย์สมคิดไปดูก็เตะกัน90
ค่ะ
นาที
อืม
แต่ว่าสิ่งที่อังกฤษไม่มีแต่ฟุตบอลประเพณีเขามีนี่
ค่ะ
เยอะ มันต้องไปชวน ใครอ่ะหลุยส์ฟานกาล มันต้องไปชวนนายกสมาคมฟุตบอลอังกฤษอย่างเงี้ย ไปชวนบรรดากุนซือของทีมต่างๆมาดูฟุตบอลประเพณ
ค่ะ อีื
แล้วก็เอาไปมีขบวน
ม
แห่กองเชียร์มีแปลอักษร
ค่ะ
มันต้องเป็นอย่างนี้ด้วยซ้ำไป นี่แหละครับมัน
ค่ะ
ไม่รู้ไปไงมาไงพูดแล้วก็มันออกเรื่องนี้จนได้
ค่ะ
แล้ววันนี้ฉายยาวเลยเขาไม่ให้เบรก
จริงๆแล้วเนี่ยนะคะการจะมาบอกว่าคนไหนดีคนไหนเป็นคนไม่ดีนี่นะคะสุดท้ายน่าจะให้ประชาชนนี่แหละเป็นผู้กำหนดนะคะไม่ใช่ให้คุณบวรศักดิ์มาเป็นผู้กำหนดเองนะคะหมดเวลาแล้วสำหรับรายการเข้าใจตรงกันนะประจำวันนี้นะคะขออนุญาตที่จะ มาพูดคุยเกี่ยวกับบทบาทขององค์กรอิสระนะคะที่ได้มีข้อเสนอต่างๆมากมายเลยจากนักวิชาการที่อยากจะให้ทบทวนอำนาจขององค์กรอิสระนะคะขออนุญาตที่จะยกยอดไปในวันพรุ่งนี้ก็แล้วกันว่าทัศนะของคุณณัฐวุฒิคิดเห็นอย่างไรกรณีที่ถ้าเป็นองค์กรอิสระโดยแท้แล้วเนี่ยจะต้องไม่มีวาระซ่อนเร้นนะอันนี้เป็นทัศนะของนักวิชาการไม่เอ็นเอียงนะหรือถูกใช้เป็นเครื่องมือของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งส่วนมุมมองของคุณณัฐวุฒิจะมีข้อคิดเห็นเรื่องนี้อย่างไรพรุ่งนี้เรามาพูดคุยกันนะคะวันนี้หมดเวลาแล้ว
ผมแทบจะไม่ได้ยินประเด็นที่คุณชุติมาพยายามจะสรุปเลย
อะไรคะ
ผมนั่งลุ้นใจตุ้มๆต่อมๆ
ค่ะ
เพราะว่าตอนท้ายคุณชุติมานับ ประเด็นนี้นะนี่นะนี่นะ
ค่ะ
3 ข้อพอดี ผมกลัวกลัวคุณชุติมายกมือ3 นิ้วขึ้นมา
ดิฉันทำอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
โอ้ยอย่าไปทำเลยครับ มันไม่รู้ใครเขาคิดยังไงเกิดเรายกขึ้นมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวตากล้องถูกย้ายหมด
แล้วก็ต้องรอติดตามฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์แล้วก็จุฬาด้วยนะคะว่าปีนี้จะมีการแปลอักษรออกมาเป็นโฉมหน้าอย่างเช่นอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุลหรือไม่นะคะ
ครับ
ต้องรอติดตามกันเป็นอะไรที่น่า Amazing Thailand เหมือนกันนะคะเชิญชวนต่างชาติมาท่องเที่ยวก็ได้ในช่วงของกฎอัยการศึกแบบนี้อันนี้ก็น่าติดตามนะคะหมดเวลาแล้วค่ะสำหรับรายการประจำวันนี้ขอบคุณคุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อมากค่ะ คุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อและดิฉันชุติมากุมารพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ